อ้ายจุกลูกพ่อวัยรุ่นเลี้ยงนกมาละจ้า
Yeah. Smoke it up, smoke it up. Roll it up, roll it up.
สวัสดีครับทุกคนวันนี้พบช่องไอ้จุกลูกพ่อนะครับผมวัยรุ่นเลี้ยงนกนะครับ นี่ก็ไม่ได้ทำคลิปออกมานานนะครับวันนี้ก็ มาทำให้เพื่อนๆพี่ๆดูกันหน่อยนะครับผมอันนี้เป็นนกที่ อยู่บ้านเจ้าของเก่าไม่ร้องไม่เล่นนะครับผม แล้วก็ เหมือนกับโดนนก ที่บ้านเขากดนะครับก็เลยย้ายบ้านมาให้ผม แต่งนะครับในขณะที่ผมไม่มีนกนะครับก็เลย รับ นกเวียดนามตัวนี้นะครับมาแต่งนะครับ ดูว่ามันจะกลับมาเล่นมาร้องเล่นเหมือนเดิมไหมนะครับ แล้วก็หลังจากย้ายมานะครับ ก็เริ่มร้องเยอะขึ้นนะครับเปลี่ยนบ้านใหม่เนาะ เขาบอกว่านกตัวนี้ไม่ร้องเลยนะครับอยู่ที่บ้านเขานะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ผมจะทำให้นกตัวนี้ร้องได้ไหม เขาบอกว่ามันโดนกดมานะครับ โดนนกแก่ที่บ้านกดนะครับ แต่ตอนนี้ผมเอามาแต่งใหม่นะครับ เป็นนกอายุ 3-4 ปีนะครับ น่าจะเป็นนกชำมานะถ้าเท่าที่ผมมองดูนะครับ ไปนอกบ้านยังไม่ค่อยกล้าร้องนะครับผมเพราะนกไม่เคยออกไปไหนนะแล้วเดี๋ยวเรามาลองแต่งกันดูสัก พักหนึ่งนะครับสัก3 อาทิตย์ดูว่าพาไปข้างนอกพาไปเที่ยวบ้านเพื่อนมันกล้าร้องไหมนะครับ แต่นี้ก็อาการดีขึ้นเยอะเลยนะครับตั้งแต่ มาอยู่กับผมนะครับ ไม่ได้บอกว่าตัวเองเก่งนะแต่ว่าเรา ให้ถึงแดด ให้วิตามินให้นกอาบน้ำบ้างนะครับไล่บินนะครับแล้วเดี๋ยวมาดูว่ามันจะสดมากแค่ไหนนะครับ ผมเลยตั้งชื่อให้มัน วันมิวนะครับตัวนี้ นกเวียดนาม วันแรกมาไม่ร้องเลยนะครับ ผมแฝนแยกตัวเดียวเลยตัวนี้แฝนไว้ตรงนี้เลยครับไม่ให้เจอตัวไหนเลยเนี่ยแฝนตรงเนี้ย เห็นห่วงไหม นี่ห่วงผมก็แฝนไว้ตรงนี้เลยไม่ให้เจอตัวไหนเลย รัวโชว์เพื่อนๆหน่อยเร็ว มันมิว นกนิ่งประมาณ 70% นะตัวนี้ ก็ลองเอามาขุนดูครับ เผื่อว่าจะเล่นได้ เห็นเพลงแบบ เพลงดีนะตัวนี้ ผมมองว่ารอบไวอยู่นะ อันนี้ก็เดี๋ยวลองมาขุนดูนะครับ เพื่อนๆ ใครที่มีนกดบดับ นกที่โดนกดก็ลองเอามาทำแบบนี้ดูได้นะครับ ก็คือย้ายบ้านนะครับ แล้วก็แยกเลี้ยงตัวเดียวเลย แล้วดูว่าการจะกลับมาไหม ให้ใส่วิตามิน ให้ถึงแดด อาบน้ำนะครับทุกวัน แล้วก็ไล่บิน ปล่อยไปเลยตัวเดียว อย่าไปรบกวนมันก่อนนะครับ แล้วถ้ามันมีทีท่าดีขึ้นเราก็เอานกไปเทียบนะครับ หรือว่าลองพาไปบ้านเพื่อนดูนะ แต่ตัวนี้มันยังไม่เคยแขวนราวนะครับ ก็เลยลองเอามาทำดูเผื่อมันแขวนราวได้นะ มาติดตามกันด้วยนะครับพี่ๆ นี่ก็จะปีใหม่แล้ว ใครที่เดินทางกลับบ้านก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ ผมอากาศหนาวๆ ก็อย่าลืมใส่ยาให้นกท่านรับประทานกันด้วยนะครับผม ป้องกันก็ได้นะครับ ป้องกันไว้ดีกว่า โอเค คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็มาบอกเล่าสู่กันฟังนะครับสำหรับที่นกดรอปหรือว่านกโดนกดนะครับ ลองย้ายบ้านดูนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะอัปเดตเรื่อยๆนะครับตัวนี้ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับทุกคน
เอานะไม่ต้องเขินมันก็แค่คืนเดียวบอกกันหน่อยได้ไหมแค่